สวัสดีครับ มาพบกัน วันนี้วันพฤหัสวันที่ 11 นะครับ สิงหาคม 2565 นะครับ วันนี้แล้วแต่นนท์ชาแนลนะครับ ก็จะพาไปเที่ยวเขานะครับ เพื่อไปหาหน่อไม้นะครับ ครับ ฝาก เพื่อนๆผู้ติดตามผู้รับชมนะครับ ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับ เพื่อรับชมคลิปผมนะครับ ฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดในการทำคลิปทุกๆครั้งนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นหัวนิ้วโป้นะครับ เพื่อให้กำลังใจและมีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ และฝากกดแชร์ ให้ เพื่อนๆหรือผู้อื่นได้รับทราบในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ครับการหาหน่อไม้นะครับ หรือว่าหาเห็ด หา พืชผักต่างๆนะครับ ก็จะหาบริเวณเขาทุกลูกนะครับ เพราะเขาทุกลูกนี่ก็ประกาศเป็นป่าชุมชนของหมู่บ้านนะครับ อย่างเช่นเขาหินเรานะครับ ก็เป็น เขตชุมชนของหมู่ 14 นะครับ บ้านเขาพระ แล้วก็เขาลังหรือเขาอื่นๆก็จะเป็นป่าชุมชนใกล้เขตหมู่บ้านนั้นๆนะครับ ครับที่เห็นเขียวด้านล่างนะครับ รอบๆเขตป่าชุมชนหรือเขาก็จะเป็นพื้นที่การทำไร่เกษตรกร นะครับ เช่นป่าอ้อยป่ามันป่าข้าวโพดนะครับ ครับช่วงนี้คณะกรรมการหมู่บ้านเขตป่าชุมชนก็ยังไม่มีป้ายประกาศห้ามหาหน่อไม้นะครับ ก็ยังหากันได้อยู่นะครับ พื้นที่ ทำอ้อยการเกษตรต่างๆนะครับ ก็เป็นของคนในหมู่บ้านนะครับ ก็ป่าอ้อยนะครับที่เห็นอยู่นะครับ แล้วก็มีป่ามันป่าข้าวโพดนะครับ ก็ช่วงฤดูนี้ก็เป็น ฤดูเพาะปลูกนะครับ ว่างเว้นจากการทำไร่นะครับ หรือการรับจ้างต่างๆ เราก็จะ มาหาหน่อไม้เพื่อเก็บ ไว้กินกันนะครับ เอาไปดองเอาไปแปรรูปต่างๆนะครับ อันนี้ก็มาถึงช่วงบริเวณตีนเขาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
มาหาหน่อไม้กันเนาะ
จ้ะ
บ้านอยู่ไหนนะครับ
เขาลังเนี่ยจ้ะ
เขาลังใกล้ๆเนี่ยนะครับ
จ้ะ
ครับ วันนี้ก็ มากี่วันแล้วนะครับ
เพิ่งมาวันแรกจ้ะ
โอเค ขอให้หาได้เยอะๆนะครับ ครับก็ตามนักขวัญไปนะครับ อยู่บ้าน ข้างเคียงนะครับ มาหาหน่อไม้นะครับ นี่นะครับ ว่างก็มาหาหน่อไม้กันนะครับ เสร็จจากไร่จากนานะครับ ครับ ระหว่างหาหน่อไม้นะครับ ถ้าโชคดีก็เจอเห็ดนะครับ เป็นเห็ดลวก ครับ ถ้าอากาศร้อนชื้นมากๆนะครับ ช่วงเวลานั้นก็จะเจอเห็ดโคนนะครับ ว่าระหว่างนี้ก็เจอชาวบ้านมาหาหน่อไม้นะครับ เดี๋ยวสอบถามเขาดูนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ มากี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้รอบเดียวครับ
รอบแรกเนาะแล้วทุกวันมาหรือเปล่าครับ
ครับ มาครับแต่อยู่ขึ้นหัวแทบโน้นครับ
อ๋อ ครับบ้านอยู่ไหนนะครับ
บึงโลมลาดยาวครับ
บึงโลมลาดยาวนะครับ
ครับ
ครับ ขอให้โชคดีได้เต็มกระสอบนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นวิถีชีวิต ของที่บ้านเรานะครับ ก็ เสร็จจากการรับจ้างนะครับ หรือว่าทำไร่นาเป็นของตัวเองก็มาหาหน่อไม้กันนะครับ ก็เป็นการ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ แล้วก็เหลือก็ ดองเก็บไว้ขายนะครับ หรือว่าฝาก ญาติพี่น้องต่างจังหวัดนะครับ ที่ ไม่มีหน่อไม้เหมือนบ้านเรานะครับ ระหว่างเดินลัดเลาะบนเขานะครับ ตอนนี้ครับก็เป็นกอไผ่หรือว่าไผ่ลวกนะครับ ที่อยู่บริเวณบนเขานะครับ ข้างบนนี้อากาศดีครับ แต่ยุงเยอะนะครับ ครับมาหาหน่อไม้หรือว่าพืชผักต่างๆบนเขานะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็เอากระสอบใบเดียวก็มาหาได้ครับ แล้วก็มีดครัวเรือน มาเล่มนึงนะครับ มางัดแงะแล้วก็ มาสับหน่อไม้นะครับ หรือว่าสับกิ่งพืชพันธุ์พืชผักต่างๆ บนเขาได้เลยนะครับ หลายๆท่าน บริเวณรอบป่าชุมชนนะครับ ก็ มีอาชีพหาของป่านะครับ เพื่อไปขายตลาดนัดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรายได้หนึ่งนะครับ ของ พื้นที่หมู่บ้านเรานะครับ บนเขาก็มีนะครับ หลายฤดูกาลที่หาได้ตลอดนะครับ บางท่านก็จะมาหาตีผึ้งตีมิ้มนะครับ แล้วก็หาผักอีนูนนะครับ หรือผักใบยะนางต่างๆ ก็หาได้ที่นี่นะครับ ช่วงแล้งก็จะมีหน่อไม้ไฟนะครับ ที่หาได้ ก็หาได้หลายหลายอย่างครับ ประโยชน์ของป่าชุมชนนะครับ บางท่านก็หาเห็ดโคนได้นะครับ แล้วแต่ว่าหาทุกวันหรือว่าเขารู้จุดของเขานะครับ หรือว่าจะเป็น ผักหวาน ก็หาได้ที่เขตป่าชุมชนนี้เช่นกันครับ เหนื่อยแล้วครับ เดี๋ยวลงข้างล่างเขากันเลยครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
มาจากไหนเนี่ยครับ
ใกล้ๆแถวนี้แหละ
อ๋อครับ ปอกไปได้เยอะยังเนี่ย
ได้เยอะแล้วเก็บไว้ในรถ
อ๋อครับผม ก็มากันเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆ
ครับ ก็เอารถกระบะมานี่มากี่คนครับ
มา3-4 คน
อ๋อครับผม
ไม่จับนั่ง
ครับก็ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะลด ค่าใช้จ่ายในบ้านเนาะเป็นพืช ผักแช่ตู้เย็น ทำอะไรได้บ้างนะครับหน่อไม้นะครับ
ใส่ถุงบ้างดองบ้าง
ครับ แล้ว มาหาปีนี้กี่รอบแล้วฮะ
เอ้ยหมาสองสามรอบแล้วแต่ได้ไม่ค่อยเยอะหรอก
ครับ
หน่อไม้พวกนี้มันกินเยอะ
ครับผมได้เห็ดบ้างไหมครับ
เห็ดยังไม่ค่อยได้นะพอหาเยอะ
ครับ
ได้แค่พอกินนิดๆหน่อยๆ
ครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ วันนี้รอบสองนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 10:21 น.แล้วนะครับ นี่นะครับผลงานรอบที่สองนะครับ ครับระหว่างที่ผมขึ้นเขานะครับอยู่เรื่อยๆก็ สะสมการดองไว้นะครับเอาไว้ฝากญาติพี่น้องนะครับหรือว่าญาติพี่น้องใกล้เคียง ไปมาหาสู่กันนะครับก็เป็นของฝากอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ครับก็ขอจบคลิปการนำเสนอแต่เพียงแค่นี้นะครับ ฝากติดตามรับชมคลิปต่อๆไปนะครับที่ช่องแล้วแต่นนท์ชาแนล